สวัสดีครับ พบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ก็เป็นเรื่องราวเป็นข่าวขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็คือคุณเฉลิม เฉลิมอยู่วิทยานะครับ เขาคือใครครับ เขาคือเจ้าพ่อกระทิงแดง เป็นเจ้าของกระทิงแดงนะครับ ไม่ได้เป็นเศรษฐีธรรมดานะ เป็นมหาเศรษฐีครับ แล้วก็ทำไมครับ เขาเคลื่อนไหวอะไร คนคนนี้ไม่ค่อยได้ออกข่าว ไม่ค่อยออกโทรทัศน์ ไม่ค่อยได้เป็นข่าวนะครับ คือรวยไม่รู้จะรวยยังไง มหารวยโคตรรวยเลย ก็มีปัญหาซึ่งลูกชายนะครับ ไปขับรถชนดาบตำรวจ เสียชีวิตแล้วก็ลากยาวไป แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวคนขับ มีการอะไรคือทำให้เป็นเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ครับ จริงๆแล้ว ขับขับรถชนคนตาย ถึงเมาถึงอะไรก็เถอะ ก็มายอมรับสารภาพ แล้วก็พาคนที่ตายไปส่งโรงพยาบาล แล้วก็ไปเยียวยาเขา จะให้เขากี่ล้านก็ว่ากันไป ห้าล้าน สิบล้าน ยี่สิบล้าน ห้าสิบล้านก็ให้ไป เพราะว่าเงินพวกนี้มันเป็นเศษสตังค์นะครับ แต่ความที่ตระหนกตกใจ ความที่กลัว ความที่ปอดแหก ความที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ก็หนีครับ แล้วก็ทุ่มเงิน วิ่งเต้นคดี อันนี้เป็นข่าวนะว่าทุ่มเงินวิ่งเต้นคดี จนมีผู้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมก็ต้องติดคุกติดตารางไปหลายคน อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาวิ่งเต้นกันจริงหรือเปล่า มันเป็นการแก้ปัญหาซึ่งไม่ถูกครับ ก็มีหลายคนครับจับรถคนชนกันตายแล้วก็ดูแลนะ สมมติขับขับชนพ่อแม่เขาตายก็ดูแลลูกเขาส่วนเรียน จนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกอะไรทำนองนี้ คือสำหรับคนมีเงินนะ แต่สำหรับคนไม่มีเงินมันก็เรื่องอีกอีกเรื่องหนึ่ง แต่ปรากฏว่าพอหนีไปอยู่ต่างประเทศก็ไปใช้ชีวิตแบบหรูหรา มีการโพสต์ความหรูหราเหมือนกับไปเที่ยว ไม่ได้มีความสำนึกอะไรเลยคนมันก็เลยเกลียดคนมันก็เลยโจมตี มันก็เลยเป็นข่าวยาวมาถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ปรากฏว่ามีสวคนหนึ่งนะครับพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้แหละครับ แล้วในอดีตก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ก็ไปให้สัมภาษณ์กับโทรทัศน์ช่องหนึ่ง ก็มีพิธีกรสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มา สวท่านนี้ครับ สวสานิตท่านนี้ก็บอกว่าคุณเฉลิมอยู่วิทยาครับ บอกว่าเฮ้ย กูหมดไปตั้งสามร้อยล้านน่ะ พูดเป็นทำนองนี้ ไปวิ่งเต้นคดี แล้วก็พูดจาก็เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ว่าไปวิ่งใครอะไรใครทำนองนี้ ออกโทรทัศน์ ปรากฏว่า คุณเฉลิมอยู่ วิทยา ก็ไม่พอใจครับทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงเขาบอกเขาไม่ได้วิ่งเต้น อะไรเลยไม่ได้ทำสิ่งที่เขาทำมามันไม่โอเค แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็มาแจ้งความร้องทุกข์ ในกรณีหมิ่นประมาท ด้วยการโฆษณาแล้วก็พรบคอม ก็มีเท่านี้แหละครับ ถามว่าตกใจไหมสำหรับสวสานิตโอ้โหเป็นพลตำรวจโทด้วยคงไม่ตกใจหรอกครับ เพราะคดีนี้มันคดีจิ๊บจอยจริงๆและพิธีกร พิธีกรก็ไม่ไม่น่าจะโดนหรอกครับเพราะว่าเขาเป็นพิธีกรเนี่ย แต่ก็ไม่รู้ว่าพิธีกรมันไปพูดเสริมพูดอะไรถ้ามันพูดเสริม พูด แบบไม่ทำหน้าที่พิธีกร ก็อาจจะโดนไปด้วย คงจะคงจะเป็นทำนองนั้นท่านก็คงไม่ฟ้องหรอกครับ ก็คดีนี้มันโทษน้อยจริงแต่เขาเรียกค่าเสียหายห้าสิบล้านนะ แล้วก็ยังให้ลงหนังสือพิมพ์เต็มหน้ากี่ฉบับให้ลบโพสต์ลบอะไรทิ้งให้นู่นนี่เยอะแยะมากมายไปหมดเลย ก็ถามว่า ตกใจไหมผมว่า พลตำรวจโทสานิตไม่น่าจะตกใจนะครับ <laughs> ถ้าแพ้ถ้าผิดก็ว่ากันไป อยู่ที่ศาลท่านตัดสินนะครับคือ ไอ้แจ้งความหมิ่นประมาทเนี่ยหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ย แล้วไอ้พวกที่ไปแจ้งความก็มักจะบอกว่าเฮ้ย กูไม่เอากระเช้านะกูไม่เอาไหว้สวยนะกูไม่นู่นนี่นั่นนะกูจะติดคุกเรื่องเดียวไอ้นี่มันเป็นการพูดเกิน เกินเหตุ ส่วนมากคดีนี้ศาลท่านรอลงอาญาครับ ท่านท่านไม่ให้ติดคุกหรอก ส่วนจะปรับก็แล้วแต่ท่าน จะปรับแสนหนึ่งปรับล้านหนึ่ง ไอ้ไอ้ไอ้ปรับกับจ่ายเงิน คนที่แจ้งความคนละอันนะ คดีนี้คือปรับไม่เกินสองแสนเนี่ยปรับเข้าหลวง และติดคุกไม่เกินสองปีนี่ติดคุกจริงๆส่วนจะต้องชดใช้ค่าเสียหายเท่าไหร่ศาลท่านก็จะดูในดุลพินิจของท่าน ว่าคนนี้มีชื่อเสียงเยอะ เขาร้องมาห้าสิบล้าน อาจจะ เอาไปสักสิบล้านก็ได้อันนี้แล้วแต่ศาลไม่มีใครไปกำหนดกฎเกณฑ์ได้ หรอกครับ อันนั้นก็เป็นการขู่กันกูไม่เอากระเช้านะกูไม่นู่นนี่กูนั่นนะ <laughs> ก็ขู่กันไป ก็แล้วแล้วถึงเวลาพอคดีสิ้นสุดลงก็เงียบกิ๊บเข้าเก็บแม่กันเป็นแถวบางทีก็ยกคำร้องซะด้วยซ้ำไป อย่างผมที่โดนคดีที่อัจฉริยะแจ้งความจับผมอ่ะ แล้วก็มีคนก็บอกไปขอโทษอัจฉริยะจะได้จบจบไปไปขอโทษทำส้นตีนอะไรอ่ะ ไม่มีการขอโทษนะครับคนอย่างผมแล้วผมจะบอกให้นะการขอโทษ การไปเคลียร์ถ้าเกิดว่ามันสู่กระบวนการแล้วคือ อัยการส่งศาลแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลย อย่างเช่นกรณีที่ พลตำรวจโทเรวัตเนี่ยไปแจ้งความจับไอ้ยูทูบเบอร์คนหนึ่งเนี่ยที่เป็นของลุงพลน่ะ แล้วไอ้ยูทูบเบอร์คนนั้น ก็ปอดแหกก็ไปบวชก็ไปขอโทษขอโพยไปอะไร นะ ก็พลตำรวจเทโทเรวัตก็ไม่เอาเรื่องเอาราวแล้วท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่ อโหสิกรรมให้ แล้วยังไงครับแล้วก็ไปขึ้นศาลไปสืบพยานท่านก็ไปบอกกับศาลนะครับว่า ไม่เอาเรื่องไม่เอาราวแต่ปรากฏว่าศาลแม่งก็ตัดสิน ติดคุก กี่เดือนก็ไม่รู้แล้วก็ปรับเท่าไหร่ก็ไม่รู้ นะแต่ก็คือ คือไม่ไม่ได้ผลเลยไม่ได้มีผลเท่าไหร่เลยนอกจากว่าต้องจ่ายเงินให้กับพลตำรวจโทเรวัตศาลเขาจะสั่งเท่าไหร่ก็ว่ากันพลตำรวจโทเรวัตอาจจะไม่เอาก็ได้นะก็อย่างนั้นอย่างกรณีผมครับก็โดนติดคุกหกเดือนรอลงอาญา ปรับ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ให้ชดใช้เงินอาชญะหนึ่งแสนเขาเรียกมาสามแสน ท่านก็ให้ใช้แสนหนึ่งมันก็เท่านี้แหละครับถึงไปผมไปขอโทษมันนะ มันก็เท่านี้แหละครับ นอกจากมันไม่เอาแสนหนึ่งก็เท่านั้นเองแล้วผมจะขอโทษขอโทษมันทำหอกอะไร อ่ะคือ ไป มีเรื่องก็มีแล้วคือเป็นคดีความก็เป็นคดีแล้วจะไปขอโทษทำส้นตีนส้นมืออะไร คนอย่างผมไม่มีขอโทษ และอีกคดีหนึ่งก็คดีของวินวัศินนั่นเรียกผมมาล้านสอง ก็ปรากฏว่าศาลท่านบอกว่าไม่ได้หมิ่นประมาทครับแต่ดูหมิ่นก็ติดคุก สิบวัน ปรับ สี่พัน บาท แล้วก็ให้ชดใช้วินวศินนักร้องชื่อดัง สองหมื่น บาท ก็เท่านั้นแหละครับก็จบไปอย่าไปตกใจอย่าไปตื่นเต้นอย่าไปอะไรเลย แต่เราก็ต้องเวลานำเสนอก็ต้องพยายามเสนอแบบว่าตามข้อเท็จจริง คือเสนอแบบว่าเราอย่าไปใส่สีตีไข่อะไรให้มากนักศาลก็ท่านก็คง คงจะดูตามเนื้อผ้าแต่แต่ละศาลก็ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันก็อยู่แต่วิจารณญาณของศาลท่านแต่ละคนก็ว่ากันไปแต่มันก็เป็นที่สิ้นสุดละ คือถ้าเราไม่เชื่อศาลเราก็ไม่เชื่อในใจแต่เราก็ไม่สามารถไปพูดจาอะไรได้ เพราะว่าก็เป็นที่ยุติก็เท่านั้นเอง ก็ไม่เห็นมีอะไรต้องมาเดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลยเราผิดเราก็รับโทษของเราไป จะไปบางคนมาเห็นเสียงดังอยู่ใน อยู่ในคลิปอยู่ในเจมกรามก็ไปกราบตีนเขาก็มีโอ้โหไอ้นี่มันมันระยำมันมันกระจอกมากอะที่ไปกราบตีนคนอื่นที่ไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่มึงอะคือมึงมึงมีชีวิตอยู่ได้ไงวะ มึงแบบมึงกระจอกขนาดนั้นเลยวะ ต้องไปกราบตีนเขาอะมึงกลัวมึงปอดแหกขนาดนั้นเลยเหรอวะ ฮะ สุกราบเป็นกราบตีนเขาให้เขาเอาปืนยิงกระบาลกูดีกว่าจริงมันกระจอกจริงๆนะ ไอ้นี่ก็เป็นการขู่เป็นการอะไรกันไปก็เรื่อยเปื่อยไปก็อย่าไปได้สนใจเลยอันนี้ก็ดูเขาก็อยากรู้ว่าคดีของคุณเฉลิมอยู่วิทยานั้น มันเป็นอย่างไรไม่ใช่ว่าพอมาคุยซูเอียกันมีผู้ใหญ่ผู้มีบารมีจับมาคุยกันทั้งคุณเฉลิมชั้นพลตำรวจโทสานิตมาจับคุยเกี้ยเสียกันไปแล้วก็ยอมความกันไปโอ้อย่างนี้มันก็ มันเราก็ไม่รู้ไง ว่าตกลงอ่ะไอ้สิ่งที่สวพลตำรวจโทสานิตเขาพูดน่ะถ้าเป็นเราเราจะพูดได้ไหม เราจะชี้แจงได้ไหมเราก็ไม่รู้ในเมื่อมันไม่มีสิ้นสุดแล้วอ่ะก็ไปจูบปากกันปุ๊บก็จบกันไป ก็ไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงจะพูดได้พูดไม่ได้อะไรทำนองนี้ นะครับผม นั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ นะครับผมทุกคนก็มีศักดิ์ศรีทุกคนก็โดนดูหมิ่นไม่ได้โดนหมิ่นประมาทไม่ได้มันอับอายขายหน้ามันเสียชื่อถึงชาติตระกูลวงตระกูลกันไปนู่นเลยศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่นะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ตอนนี้หนังสือใกล้เสร็จแล้วนะครับธรรมะสไตล์กิจก็จะเปิดตัวเดือนสิงหาคม ก็สั่งจองกันมาครับสองร้อยเก้าสิบบาทช่วยกันหน่อยนะครับเพราะว่าเงินก็จะไปเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัด ครับผมกองทุนนี้ก็ ตั้งมาร่วมสิบปีแล้วนะ ก็ทำ ช่วยเหลือคนช่วยเหลือหมามาก็เยอะมากๆนะครับช่วยกันหน่อยถ้าท่านดูใน YouTube ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยครับหนึ่งในนั้นคือกระถางครับอันนี้เป็นถ้วยกาแฟเกรดพรีเมียมนะแล้วก็มาทำเป็นกระถางต้นไม้ประดิษฐ์ประดอยอย่างสวยงามใบหนึ่งใช้เวลาสามชั่วโมงครับ เอาไว้ใส่ต้นแคนตัสหรือต้นไม้เล็กๆพลูด่าง ก็ได้นะครับจะสวยงามมากเลยทีเดียวหรือซื้อไปตั้งโชว์เฉยๆก็สวยครับเพราะมันเป็นงานศิลปะมันเป็นงาน handmade และก็มันก็เป็นงาน freehand ด้วยครับผม ติดต่อผมได้ทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย ไอ ดี ไลน์กับโทรศัพท์เบอร์เดียวกันจะมาคุยสัพเพเหระหรือจะมา ร้องเรียนไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้มีอิทธิพลโดนรังแกหรือโดนสื่อกระแสหลักเสนอข้อเท็จจริงก็ติดต่อผมมาได้ครับผมยินดีที่ให้คำปรึกษาแล้วถ้ามันเหลือบากกว่าแรงจริงผมยินดีจะอยู่เคียงข้าง จะชนให้กับทุกคนนะครับผม วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ชายชื่อปิดชีวิตกลับเดิน